ก่อนจะรับชมคลิปและสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ช่องกิมตลาดพลู Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมกิมตลาดพลูนะครับ วันนี้มาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยในช่องกิมตลาดพลู Channel นะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่พบเห็น ได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็เป็นที่ แสวงหาของหมู่ลูกศิษย์แล้วก็นักสะสมโดยทั่วไปเลยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงพระประธานพิมพ์กลีบบัวหลังยันตรีนะครับ นี่รุ่นนี้รับชมกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นพระที่คุ้นตาของหลาย ๆ ท่าน เป็นอย่างมากนะครับ เพราะเนื่องจากพระมีหมุนเวียนในสนามค่อนข้างเยอะนะครับ แต่พระรุ่นนี้นะครับ วันนี้ที่ผมจะมาทำคลิปก็คือ มีเสน่ห์เป็นของตัวเองเป็นอย่างมากนะครับ แล้วแต่ละองค์เนี่ยจะมีผิวพรรณและวรรณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ผมขอเท้าความเล่าประวัติโดยย่อของวัตถุมงคลรุ่นนี้กันเลยนะครับสำหรับพระประธานพิมพ์กลีบบัวรุ่นนี้นะครับ จะสร้างด้วยกันสองพิมพ์นะครับ มีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็ก ที่ผมถืออยู่นี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ความสูงโดยเฉลี่ยก็คือจากบนลงล่างนะครับ จากบนลงล่างนะ สี่เซนติเมตร ส่วนความกว้างนะครับ ก็คือจากซ้ายไปขวานะครับ สามจุดสอง เซนติเมตร จำนวนการจัดสร้างทั้งหมดนะครับ สองหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า องค์นะครับ สำหรับ พระเครื่องรุ่นนี้ หรือพระที่เราจะเรียกกันในภาษาเซียนพระง่ายๆ ทำความเข้าใจง่ายคือพระพิมพ์กลีบบัวใหญ่นั่นเองนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ มีเนื้อเกสรเพียงเนื้อเดียว จะสร้างเพียงเนื้อเกสรเพียงเนื้อเดียวครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ นี่เดี๋ยวผมตีกล้องให้รับชมนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าพระองค์ไหนกดพิมพ์ได้ชัดเจนเนี่ย ผมว่าเป็นพระที่มีเสน่ห์มากๆนะครับ เพราะว่ามีเอกลักษณ์แล้วก็มีพุทธศิลป์รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างอ่อนช้อยงดงามมากนะครับ ผ้าทิพย์เห็นไหมครับ สำหรับองค์ไหนที่กดพิมพ์ชัดเนี่ยเป็นเม็ด อยู่ข้างในชัดเจนเลยนะครับ เป็นตารางแล้วก็เป็นเม็ดเป็นผ้าทิพย์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นยันตรีแบบนี้เลย ด้านบนเขียนหลวงปู่โต๊ะ ด้านล่างเขียนวัดประดู่ฉิมพีนะครับ รุ่นนี้นี่ เรียกได้ว่าไม่หลงวัดไม่หลงที่แน่นอนนะครับ ผิวพรรณและวรรณะเนี่ยจะมีผิวพรรณที่แตกต่างกันออกไปนะครับ สำหรับองค์นี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆลายเสือด้วยนะครับ อย่างนี้ อ่า แห้งๆเดิมๆเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้รับชมองค์นะครับ คือแต่ละองค์เนี่ยจะมีพุทธศิลป์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ นี่ได้เป็นพระประธานนี้เห็นที่ผมเรียนแจ้งเมื่อสักครู่นะครับ แล้วเห็นไหมครับตรงผ้าทิพย์เนี่ยถ้าเป็นองค์ไหนชัดๆเนี่ยเม็ดอยู่ข้างในเนี่ยจะชัดมากเลย ฝังตะกรุดอยู่หนึ่งดอกนะครับ นี่ตรงนี้ คือตะกรุดเนี่ยอาจจะไม่ เรียกได้ว่าไม่ชัดเจนที่จะว่าเสียบตรงไหนนะครับ อาจจะมีเสียบตรงนี้บ้าง ตรงข้างล่างบ้าง หรืออาจจะมีมีข้างหลังบ้าง บางองค์บางทีอาจจะมีตะกรุดถึงสองดอก อันนี้ก็จะเป็นลักษณะพิเศษไปนะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันตรีนะครับ เขียนเป็นการทุปการจะสร้างเพียงเนื้อเกสรเพียงเนื้อเดียวนะครับ สำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ นี่เห็นไหมครับตะกรุดอยู่ด้านล่าง มีตะกรุดเงินแปดตังค์ทุกองค์ คือสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ ผมไม่อยากให้มองข้ามเลย เนื่องจากใครที่กำลังเริ่มศึกษาพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะใหม่ๆนะครับ หรือว่ากำลังเริ่มศึกษาพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะ ยังไม่มีทุนไปเช่าจัมโบ้สองเนื้อเกสรสวยๆนะครับ หรือว่าจะเป็น นัทนะเนื้อเกสร นะครับ ก็มาเช่ากลีบบัวใหญ่แบบนี้นะ ไปศึกษาเนื้อไปศึกษามวลสารนะครับ ผมถือว่าต่อยอดในการสะสมได้เป็นอย่างดีเลย คือมีพระแท้ในมือเนี่ย แล้วถ้าเกิดเจอผิวพรรณพระลักษณะแบบนี้ วรรณะพระแบบนี้ ก็สามารถเจอตัวจริงที่เป็นจัมโบ้สองก็เช่าหาได้เหมือนกันนะครับ สำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ ในยุคสมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ท่านเจ้าคุณวิโรจน์กิติคุณได้นำพระพิมพ์นี้นะฮะ พระพิมพ์กลีบบัวเนี่ยนะครับ จำนวนการจัด จำนวนที่ แยกออกไป หนึ่งหมื่น องค์นะครับ ได้ขึ้นทูลเกล้าถวายแก่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ เพื่อพระราชทาน แก่ผู้ทำบุญสร้างตึกสยามินทร์โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ในยุคสมัยนั้นนะครับ ในยุคสมัยนั้นนะครับ ต้องทำบุญทั้งหมด หนึ่งพัน บาท ถึงจะได้รับพระพิมพ์นี้หนึ่งองค์นะครับ หนึ่งพัน ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นี่ผมถือว่ายิ่งใหญ่มากนะ ยิ่งใหญ่มากนะครับ ถือว่าเป็นพระดีปีลึก แล้วก็มีเจตนาอันบริสุทธิ์ด้วยในยุคนั้นนะครับ คือจำนวน หนึ่งหมื่น องค์เนี่ยเรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจำนวนการจัดสร้างทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า องค์ นำออกไป หนึ่งหมื่น องค์เนี่ยเพื่อถวายแก่สมเด็จเจ้าฟ้า ลูกยาเธอนะครับ หนึ่งหมื่น องค์นี่ถือว่าครึ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวให้รับชมองค์นะครับ คือพระพิมพ์นี้นะครับ พิจารณาไม่ยากนะครับ สีสันวรรณะ พระสีแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะ จะดูง่ายมากเลยนะครับ คือพิจารณาจากพิมพ์เป็นหลักแหละ หลักๆนะฮะ เนี่ยคราบแป้งโรยพิมพ์เนี่ยยังชัดเจนอยู่เลย สำหรับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ มีทั้งแช่น้ำมนต์และไม่แช่น้ำมนต์นะครับ นี่แบบนี้สวยงามเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมกินตลาดภูก็มาแนะนำพระกลีบบัวใหญ่ให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ถ้าเกิดชื่อในทางเทคนิคหรือว่าชื่อ ในทางการหน่อยก็จะเรียกกันว่าพระประธานพิมพ์กลีบบัวหลังยันตรีจะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีพระพิมพ์กลีบบัวใหญ่แบบนี้อยากแบ่งปันผมกิมตลาดพลูยินดีรับเช่านะครับ สแกน คิว พี อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างนี้ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมกิมตลาดพลูยินดีรับเช่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมกิมตลาดพลูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ